ว้าว ตัวเนี่ยว้าว 大哥大哥你
那么蓝色蓝色，你看它有个小孩子啊。
อุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ย บังบังทางนี้แล้วบังโอเคมาเลย สองตัวเนี่ยว้าว
呜呼，大金鱼啊！
呜呜，那个那个，โอ้ my god บังบังทางนี้แล้วบังโอเคมาเลย สองตัวเนี่ยว้าว บังบังทางนี้แล้วบังโอเคมาเลย สองตัวเนี่ยว้าว 对。ซ้ายซ้ายบังซ้าย นี่นี่ตะเกอตะเกอ ว้าว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย